ขออนุญาตสับนะคะ
สำหรับละครปีนี้เอ้ยปีหน้ากับตรี
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับผม
เนื้อเรื่องพอ spoil ได้ไหมพี่แอฟ
วันนี้มาเปิดละครนะคะ สงคราม สงครามสมรสค่ะ
เออเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรครับพี่แอฟคะ
ชีวิตคู่และชีวิตครอบครัวเลยค่ะ
อ๋อคือตอนอ่านบทพี่แอฟประทับใจอะไรในบทเรื่องนี้ถึงอยากจะแบบว่ารับเรื่องนี้เล่นเลย
ต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้แอฟเคยให้สัมภาษณ์มาตลอดเลยว่าแอฟยังไม่พร้อมรับละครเอ่อถ้าจะพูดง่ายๆคือละครผัวเมียเมีย
อ่าอ่าอ่า
ละครเมียหลวงเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้า
เออ
ก่อนหน้านี้ถ้ามีบททำนองนี้มา ไม่ว่าจะยังไงมีเมียหลวงเมียน้อยมาไหร่แอฟไม่รับเลย
เออ
จนกระทั่งมาเจอเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ได้ให้แต่ความบันเทิง
อืม
เรื่องนี้ถ้าจะลงมาเล่นเรื่องเมียหลวงเมียน้อย มันคนดูต้องได้ประโยชน์
อ่า
เรื่องเนี้ยแอฟรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยแหละที่จะสร้างประโยชน์ได้แอฟเลยทำ
เออ บทบทมันแรงไหมพี่แอฟค่ะ แรงกว่าที่พี่แอฟเคยรับมาไหมเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นการประเดิมเรื่องกับผัวเมียเรื่องแรกอะไรเงี้ย
ส่วนตัวนะคะไม่ได้แรงไปกว่าที่แอฟเคยรับเล่นค่ะ
เคยแรงมาแล้ว
แต่ ใช่ใช่ค่ะ แต่ มันแรงทางด้านความรู้สึก เพราะว่ามันจริง
เออ อย่างการเข้ากับน้องเนี่ยคือต้องมีการเวิร์กช็อปอะไรกันมาก่อนหน้านี้ไหมพี่แอฟหรือว่า
มีค่ะมีไปเรียนไปเรียนค่ะเวิร์กช็อปก่อน
คือในเรื่องพี่แอฟต้องเล่นเป็นแบบว่าสามีภรรยากับน้องน้องตรีเลยถูกไหม
ไม่ใช่
เป็นกับคนอื่นแล้วมาพบรัก
กับพี่คริสกับพี่คริสค่ะ
อ๋อ
จริงๆเนี่ยเป็นชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวที่เราเห็นกันจนรู้สึกว่ามันธรรมดาเลย คือการที่เรามีสามีแล้วสามีก็มีอีกคนหนึ่งอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมจริงๆแล้วเราจะได้ดูเรื่องไหนก่อนกันระหว่างเรื่องของ จี เอ็ม ที วี กับ
ไม่แน่ใจ อันนี้ไม่แน่ใจ
ไม่รู้ว่าไหนจะตัดต่อออกมาก่อน
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วอย่างในเรื่องของ จี เอ็ม ที วี ในกระบวนการที่ส่งไปมันใกล้เสร็จแล้ว
ค่ะ
น่าจะใกล้แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าแอฟเองก็ยังไม่ทราบกำหนด แต่ตามหลักการก็น่าจะ จี เอ็ม มากกว่านะ เพราะว่า
ต้อง on ก่อน
เพราะว่าเรื่องนั้นถ่ายจบมาปีกว่าแล้วค่ะ
จริงๆพี่แอฟตื่นเต้นไหมกับหลายคนที่รู้สึกว่าตั้งหน้าตั้งตารอ
อ๋อ เออ
รอแอฟก็รอค่ะ
เออ
แอฟแอฟก็ตื่นเต้นนะคะ
ครั้งนี้คือเรียกว่ากลับมารับงานแสดงอย่างต่อเนื่องเลยเนาะพี่แอฟใช่ไหมคะเออมันหนักไหมคะพี่แอฟกับกับการกลับมารับงานละครหลังจากที่เราห่างหายไปนานแล้วรับแบบต่อเนื่องต่อเนื่องเลย
ไม่หนักค่ะ ไม่หนักเลย แล้วก็ยังสนุกอยู่ค่ะ
เออพี่แอฟ
แต่พอเรากลับมาเราก็จะได้บทหนักๆทั้งนั้น
อืม
ชอบค่ะ ถ้าอยากถ้าจะทำก็อยากทำให้มันท้าทาย
ทำให้ถึง
ใช่ค่ะ
เออแสดงว่าพี่แอฟก็เป็นสไตล์ซาดิสเหมือนกัน
ไม่นะแอฟว่ามันมันคือเราเต็มที่ในทุกบทอะค่ะ อย่างที่บอกอะสมมติอย่างเรื่องเนี้ยค่ะ สงคราม บทเนี่ยมันก็ มันไม่ได้มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แรงไม่ได้หนักแบบดราม่าแบบหนักหน่วงขนาดนั้นแต่ว่าสำหรับแอฟคือมันจริง
อืม
การเล่น real อ่ะมันก็ยากเหมือนกันนะคะ
เออจริงๆแล้วพี่แอฟปลดล็อกมาตั้งแต่ละครพี่แอนด้วยไหมคะกับการแบบวิดวาดแบบ
อันนั้นคือเหมือนเปิดประตูแบบระเบิดมันออกมา <chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
เปิดประตูจักรวาลออกมา หลังจากนี้คือ
แต่พอมาเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่คือการระเบิดอารมณ์
เออ
แต่มันคือ
inner
มันคือจริงอ่ะมันคือชีวิตจริงเลยอันเนี้ย
เออ อันนี้พี่แอฟ
พี่สันค่ะ
โอ้
โอ้
ก็เนี่ยแอฟถึงบอกว่า combination นี้คือ
เชื่อมือเลย
แอฟถึงแบบรับเลยคือด้วยบทที่ดีรู้สึกว่า เป็นเรื่องชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวที่สะท้อนปัญหาของครอบครัวปัจจุบันที่ที่เราเห็นกันจนเป็นเรื่องปกติแต่จริงๆอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องปกตินะ
อืมอืมพี่สันเขาให้โจทย์ยังไงบ้างว่าอยากให้เราเล่นจริง
อ๋อโจทย์ของพี่สันเนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้แอฟ ยิ่งรู้สึกว่าตอนนั้นรับไปแล้วนะคะแต่พี่สันก็ก็บอกว่าหมายหมายถึงว่าแอฟรับเพราะเป็นพี่สันกำกับด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้แบบยังไม่เคยมีประโยคนี้ออกมาแต่ช่วงที่ไปเวิร์กช็อปเนี่ยพี่สันก็บอกว่าละครเรื่องนี้เอาง่ายๆขอให้เข้าใจว่ามันคือการที่เราทำอะไรที่มันเป็นเพื่อนหญิงพลังหญิง พอเจอประโยคนี้เข้าไปอ่ะใช่ค่ะแอฟรู้สึกว่าโอ๊ยอันนี้แอฟเล่นเต็มที่เต็มร้อยเลย
เป็นตัวแทน
เออ
เล่นด้วยใจเลยค่ะ
เออเนี่ยแล้วอย่างนี้พอเราเขาเรียกว่าเรื่องนี้เป็นอย่างเรื่องคือรถตรีใช่ไหมคะแล้วกับกระแสความรักของเรามันมีผลนะพี่แอฟมองยังไงบ้าง
อุ๊ยแอฟอยู่ตรงนี้มาจนแบบ แอฟรู้สึกว่างานก็คืองาน
เออ แต่ของนนท์นี่คือมันจะมีเขาเรียกว่าจะมีความคิดกันไหมว่าแบบว่าชีวิตจริงก็อ่ะคนก็จะไปจิ้นพี่แอฟกับน้องนนท์อะไรอย่างเงี้ยพอละครก็คือจะต้องเป็นกับน้องตรีหรืออะไรอย่างเงี้ย
แอฟว่ามันมันสมัยนี้แล้วว่าคนแยกได้ว่าเรื่องงานกับกับในละครแล้วก็ แอฟรู้สึกว่าอย่างเรื่องเนี้ยที่เราทำอยู่อ่ะมันไม่ได้ขายจิ้นขายฝันอย่างนั้นนะคะแอฟรู้สึกว่าคนดูอ่ะดูแล้วจะแบบ อินไปกับบทบาทนั้นจริงๆอย่างที่บอกเรื่องนี้สำหรับแอฟมัน real มากๆเลย
เปิดกล้องเมื่อไหร่คะพี่แอฟ
ค่ะ
เปิดกล้องเมื่อไหร่คะ
ถ่ายไปแล้วค่ะ
เรียบร้อยเปิดกล้องไปแล้ว
ยังยังไม่ได้เปิดค่ะ แต่ว่าถ่ายทำไปยี่สิบกว่าคิวค่ะ
ไปโยแล้ว
ค่ะแล้วก็ยังไม่ถึงครึ่งเกือบแล้ว
แสดงว่าต้นปีก็ต้นปีก็เจอพี่แอฟปลายปีก็เจอพี่แอฟอีก
ก็ลุยต่อ
หวังว่า
ปีหน้าคือทักษะออนจะแบบว่า
หวังว่า
ครบปีเลย
คือจริงๆผลงานแอฟไม่ได้เยอะเลยนะคะแต่ว่า เลือกมาแล้ว
เออ
อย่างตั้งใจแล้วก็แบบทุ่มเทมากๆแล้วเรื่องนี้แบบอย่างที่บอกเล่นแบบด้วยใจจริงๆคืออันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งเราก็เคยมีประสบการณ์ในการมีชีวิตครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยแอฟก็รู้สึกว่าบางอย่างในในประสบการณ์ของเรามันมันเอามาใช้ได้
อ่ะมาที่เรื่องกำลังใจบ้างนะคะเป็นยังไงบ้างคะทำงานหนักแบบนี้พี่แอฟค่ะ
ค่ะ
กำลัง ใจเราเป็นไงบ้างคะ
กำลังใจดีค่ะ เมื่อคืนนี้ทำงานแบบเลิกดึกมาก ก็ยังแบบเราก็ไม่ได้ไปลอยกระทงนะ
อ่า
มีกำลังใจเล็กๆกลับมาก็แบบลูกทำกระทงเล็กๆเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ
ไอ้น้องปีทำให้แล้วลอยกันไหมคะ
ไม่ได้ลอยค่ะ เพราะว่ากลับไปก็คือวิ่งหลับ กลับไปก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้ว
คือเมื่อวานถ่ายละครเหรอคะ
เมื่อวานถ่ายรายการ
อ๋อเออ
พี่แอฟมีหลายคนสงสัยว่าทำไมช่วงหลังๆไม่พาปีใหม่ออกงานเลย
ว่า เอส เอ็ม เอส ทางบ้านนะพี่แอฟ
ใช่ขึ้นมาเมื่อกี้ปุ๊บปุ๊บปีใหม่ไปไหนไม่รับงานแล้วหรอ
อ๋อเหรอคะ ปีใหม่บอกว่าไม่ค่อยสะดวก
<laughs>
ทำไมฮะ
เป็นยังไงพี่แอฟหลายคนเอาคลิปนั้นมา rerun อีกทีนึงจากไอคอนหญิงสยามพารากอนคลิปนั้นเรารู้สึกยังไงอ่ะแม่หมอปีใหม่
ของปีใหม่อะไรนะคะ
แม่หมอปีใหม่ที่ทำนายไปแล้วว่าแม่มีความรักนู่นนี่นั่นอะไรที่เขาแทรกพูดมาในคลิป rerun ตรงนี้พี่แอฟรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เลยไม่ได้มาแล้ว
อันนี้คือคุณแม่ไม่ให้ออกเองหรือว่าไงคะ
อ๋อ อันนี้คือ
เออ
แม่แอฟปิดปากน้องปีหรือเปล่าคะหรือยังไงฮะ
เปล่า
เออคือน้องปีเรียนหรือยังไงพี่แอฟถึงแบบว่าไม่อยากให้น้องออกงานช่วงนี้
อ่าก็ด้วยค่ะเขายังไม่ได้ปิดเทอม
หรือว่ากลัวน้องปีจะหลุดอะไรที่พี่นักข่าวอีกไหมคะ
ไม่ไม่มันไม่มีอะไรจะหลุดแล้วค่ะ
เพราะแม่เปิดหมดแล้ว
ใช่ค่ะไม่มีอะไรแล้ว
น้องน้องปีเขาได้เห็นข่าวหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะพี่แอฟ
ไม่ค่ะไม่
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้มาแซวคุณแม่ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ค่ะไม่ไม่ได้เห็นค่ะเพียงแต่ว่าแอฟเองที่จะเป็นคนเล่าให้เขาฟังว่า
เออ
เอออะไรยังไงอะไรเงี้ย
ซึ่งพี่แอฟอย่างอย่างตอนนี้เองน้องปีเขาจีบเรายังไงบ้างเพราะเขาบอกว่าเขาก็จะจะเดินหน้าจีบพี่แอฟอยู่
ติดจรวดละ
เออเขามี moment หวานบ้างไหมคะเพราะเพราะก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ออกสื่อว่าแบบคุยกันเนาะแต่พอคุยกันเขามีแบบส่งดอกไม้หรือมาหาที่กองหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหม
รู้ใหญ่เลยรู้ใหญ่เลย
<laughs>
อยู่ทีมเดียวกันเหรอพี่แอฟค่ะ
ใช่ค่ะคุณแม่
จริงๆต่างคนต่างทำงานค่ะ แล้วก็ทำงานหนักกันทั้งคู่เลยค่ะ แล้วก็คือยังไงอ่ะมันก็แอฟไม่ได้รู้สึกถึงอะไรขนาดนั้นนะคะหมายหมายถึงว่า มันก็เหมือนคนที่คุยกันมาเรื่อยๆสนิทกันมาเรื่อย
เออคือน้องนนท์บอกว่าต้องอยากจะเว้นระยะด้วยเพราะว่าไม่อยากให้พี่แอฟอึดอัดเกินอะไรอย่างเงี้ย
ๆเขาเขาน่ารักเขาเขาก็ให้เกียรติค่ะ มันอาจจะเป็นตรงถ้าถ้าถ้าเกิดจะอธิบายได้มันอาจจะเป็นส่วนที่ว่าแบบเขาเปิดแล้วก็กล้าเล่นกันมากขึ้นอะไรเงี้ยในไอจีอะไรก็แซวอะไรอย่างเงี้ยกันได้อะไรเงี้ย
แต่วันนั้นพี่แอฟได้ดูเขาสัมภาษณ์ใช่ไหมครับสัมภาษณ์ล่าสุดเรายังตกใจอยู่ไหมที่บอกว่าเขายอมรับว่าเขาเป็นคนคลั่งรักมาก
ไม่ไม่ตกใจไม่ตกใจ
เพราะว่าเราแซ่บอยู่แล้วอ่ ใครจะไปรู้ดีเท่าพี่แอฟใช่ไหมคะ
ไม่กล้าตอบอะไรมากละ
พี่แอฟถอยไปเรื่อยแต่เข้าไปก่อน
อ๋อเหรอ
อันนี้คุณแม่อันนี้เออชิดไมค์นิดนึงโอเค
กระชิดไม้นิดนึงแม่เออ
อ่ะแล้วแล้วตอนนี้ก็คือก็ให้ติดตามให้เป็นไปใช่ไหมคะพี่แอฟ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ตอนนี้มันก็อยู่ในจุดที่ สำหรับแอฟเองแอฟรู้สึกสบายใจ
อ่า
สำหรับ อี พี ต่อไปควรติดตามเรื่องไหนดีคะคุณแม่
เอออยากพี่แอฟมีอะไรอยากจะให้
อีพีต่อต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ให้นักข่าวฝากไปสัมภาษณ์รวมนิดนึงไหมคะอัปเดตอะไรดี
โอ้ยไม่เป็นไรแล้วเกรงเกรงใจเขา
เหรอฮะ ขยี้ต่อได้แล้วคุณแม่
เกรงใจเขาเกรงใจเขาแอฟว่าตอนนี้มันก็ก็คือเราสบายใจกันทั้งคู่แล้วอะค่ะแล้ว แอฟก็อยู่ในจุดสบายใจสบายตัวคือต่อไปนี้ไปไหนก็จะได้สบายสบาย
คนก็ไม่ต้องสงสัยมานั่ง ตั้งคำถามอะไร
ก็ถามได้
หรอฮะ
หมายหมายถึงว่าแอฟก็ถามได้ก็เป็นปกติค่ะ
ถ้าสมมติไปทานข้าวกันอะไรเงี้ยปกติเขาก็ไปทานข้าวกันบ้างอะไรเงี้ยพี่แอฟคนถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราก็คือ
ค่ะ
ไม่เกรง อ่าโอเค ขอบคุณค่ะพี่แอฟค่ะ พี่แอฟ happy พวกหนูก็ happy